สวัสดีค่ะ เจอกับปูอีกแล้วนะคะ และตอนนี้คุณกำลังรับชม GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆนะคะ ยังอยู่ในช่วง Camp Vlog <laughs> มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น อี พี ที่สองแล้วและหัวข้อที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ ก็คือว่า เราจะพาสัตว์เลี้ยงไปแคมป์เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง เออ ถ้าใครติดตามปูอยู่นะคะ จะรู้ว่าปูจะมีการพาน้องแมวเนี่ยออกไปแคมป์ด้วยเป็นประจำเลย เพราะฉะนั้นในวันนี้ปูจะมาบอกเล่าถึงขั้นตอนแล้วก็วิธีการเตรียมตัว อันนี้จากประสบการณ์ของปูนะคะ จะมีถูกมีผิดยังไงนี่ให้เพื่อนๆพิจารณาแล้วก็นำปรับไปใช้กันเองละกัน ซึ่งวิธีที่ปูจะเล่ามันจะเป็นวิธีที่ปูใช้อยู่ ซึ่งวิธีที่ปูใช้ปูก็ไม่ได้บอกว่ามันจะถูกต้องเสมอไปนะ เออ ถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันค่ะ จะพาแมวไปแคมป์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้นิสัยแมวของเราก่อนนะว่าเป็นยังไง เพราะว่าอย่างบางบ้านเนี่ยเขาก็จะมีการเลี้ยงแบบเปิด บางบ้านก็จะมีการเลี้ยงแบบปิดนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าบ้านไหนที่เลี้ยงแบบเปิดเนี่ยแมวจะไม่ค่อยกลัวนะอ่าความรู้สึกปูอ่ะมันก็จะแบบว่า ออกไปเผชิญโลกภายนอกบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนเลี้ยงแบบปิดนี่คือแบบบางอย่างอ่ะมันจะตื่นเต้นตื่นตาแบบสำหรับเขาตลอดเวลาบางที่นะ ที่ปูเห็นก็คืออันนี้สำหรับแมวปูนะเอาบอกก่อนนะปูมีทั้งเลี้ยงแบบเปิดและแบบปิดนะคะ แต่เจ้าถุงถุงที่ไปด้วยกันเป็นประจำเนี่ยปูจะเลี้ยงแบบปิด เวลาที่ถุงถุงไปเนี่ยอย่างเจ้าถุงเงินนะคะไอ้ตัวนี้จะกล้า จะไม่ค่อยกลัวอะไร แต่ส่วนเจ้าถุงแป้งตัวสีขาวเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเขาจะออกแบบว่าเรียบร้อยเขาเป็นผู้หญิงไงเขาก็จะเรียบร้อยชอบอยู่บ้านอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้นิสัยแมวเราก่อน อย่างปูรู้เลยว่านิสัยของไอ้เจ้าถุงเงินถุงแป้งเนี่ยมันนิสัยต่างกัน ไอ้ถุงเงินเนี่ยจะลุยลุยอย่างเดียวเลยนะ แต่ถุงแป้งนี่ก็จะคือแบบจะเรียบร้อยชอบนอนอยู่บ้าน เวลาไปก็คือแบบชอบอยู่ในเต็นท์อะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่ะทีนี้พอเรารู้แมวเราแล้วนะคะสายจูงคือสิ่งสำคัญ ปูอ่ะ จะหัดให้เขาใส่สายจูงแล้วก็พาเขาอ่ะออกไปนอกบ้าน อย่างเช่นพาไปออกกำลังกาย พาไปเดินเล่นสนามฟุตบอลที่ที่ปูไปออกกำลังกาย ฝึกให้เขาใส่สายจูงให้เขาชินกับการใส่สายจูงไว้ มันจะดีมากๆเลย เพราะแมวบางตัวเนี่ยถ้าไม่ชินอ่ะ เวลาใส่ไปแล้วอ่ะ จะเดินถอยหลัง อ่ะลองดูถ้าเกิดแมวใครไม่เคยใส่สายจูงนะลองดูมันจะมีแบบบางตัวเกิดปฏิกิริยาแบบจะเดินถอยหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเวลาที่เราใส่สายจูงให้แมวของเราแล้วอ่ะมันเป็นยังไงนะคะเขาจะมีปฏิกิริยาแบบไหนเราเองอ่ะจะได้ตั้งรับได้ถูกด้วย พอฝึกให้ใส่สายจูงให้ชินกับสายจูงสักพักแล้วนะคะเราก็พาออกนอกบ้านบ้างให้เขาคุ้นชินกับเรา และสิ่งหนึ่งนะที่ปูจะบอกเลยว่าเวลาไปแคมป์อ่ะกับแมวอ่ะสติสติของเราเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญ อย่าเอ๋ออย่าลอยอย่าเมาอย่าแบบ คลาดสายตาจากแมวดีที่สุด จริงๆเพราะแมวอ่ะ ไวมากแล้วแมวเวลาที่ ตกใจอ่ะวิ่งโคตรเร็วเลยถ้าเราไม่ใส่สายจูงหรือว่าหลุดเขาหลุดจากสายจูงไปแล้วเขาไปแคมป์หรือตกใจแล้ววิ่งหนีอะเตลิดเลยนะ เอออันนี้ปูบอกเลยว่าสติของเราอะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งคอยดูแลเขาคอยแบบให้เขาอยู่ใกล้ๆเราตลอดเวลาอะไรประมาณอย่างเงี้ยในส่วนของเรื่องอาหารการกินนะคะปูก็จะเตรียมไปจากที่บ้านเลยนะก็จะมี กล่องข้าวกล่องน้ำอาหารเม็ดที่เขากินอยู่ที่บ้านเป็นประจำเปียกๆป๋องๆซองๆคือก็เตรียมไปให้ครบเลยของเล่น หรือว่าจะเป็น ที่ลับเล็บคือทุกอย่างอะเตรียมพร้อมเหมือนกับว่าเขาอะไปแล้วเขาก็เหมือนอยู่บ้านอะเหมือนอยู่ในห้องเลยนะคะให้เขาแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยที่จริงก็ไม่รู้นะเอาแมวไปเนี่ยมันเป็นการเพิ่มภาระให้เราหรือเปล่าแต่เวลาเอาไปด้วยแล้วมันก็รู้สึกดีนะ นี้ปูจะมาให้ดูนะคะในส่วนของ อุปกรณ์ต่างๆที่ปูเตรียมไปให้น้องแมวนะคะนี่ปูจะรวบรวมใส่ถุงแบบนี้ไว้เลย อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่ปูอะ เวลาไปแคมป์แล้วพาแมวไปเนี่ยทุกอย่างจะรวมอยู่ในนี้แล้วเวลาไปก็คือยกไปยกกลับ ทุกอย่าง สะดวกรวดเร็วมาก ต้องบอกก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในนี้ไม่รวมกับของที่อยู่ในบ้านนะของที่อยู่ในบ้านก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งเวลาปูไปเนี่ยก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาใช้อ่ะมันจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ย เอาอันนู้นมาไว้ตรงนี้เอาตรงนี้ไปไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเวลาเก็บเวลาหายคือแบบโอ๊ยมันสับสนปูก็เลยซื้อแยกเลยของแมวไปแคมป์ก็อีกชุดหนึ่งของแมวที่อยู่ที่บ้านก็จะอีกชุดหนึ่งแยกกันไปเลยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะนี่ อ่า ของแมวไปแคมป์ของปูนี่นะคะนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้มีอะไรนี้
อันบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นที่ตักทรายแมวนะคะนี่ต้องมี ส่วนอันนี้จะปูจะใช้จานชามที่ปูหาในบ้านนี่แหละนะคะก็จะเป็นกล่องเป็นอะไรแต่เน้นแบบว่าที่มีฝาปิดนะคะนี่ปูจะเน้นแบบนี้เพราะว่าเวลาที่น้องกินเหลือ
ปิดที่มี
เราก็จะได้เอาฝาเนี่ยปิด ไปได้เลยอย่างนี้นะคะ ปิดไปได้เลยอย่างนี้ แล้วก็เราก็จะได้ move จากลานนี้ไปอีกลานหนึ่ง โดยที่ไม่ต้องเทเข้าเทออก ปูก็จะเน้นแบบที่มีฝาปิดแบบนี้ ทั้งชามข้าวชามน้ำนะคะ น้ำนี่ก็คือง่ายๆก็อาจจะแบบว่าถ้ามันเหลือเราก็เททิ้งได้เลย แต่อาหารเม็ดบางทีมันเหลือ เราก็เก็บไปกินมื้อต่อไปได้ ก็เน้นแบบที่มีฝาปิดนะคะ ชามข้าวชามน้ำแบบนี้ อันนี้จะเป็นที่ลับเล็บ เผื่อน้องเครียด อันนี้ก็พกไปด้วย อันนี้จะเป็น จริงๆอ่ะมันจริงๆอันเนี้ยมันคือพรมเช็ดเท้านะคะ แต่ปูเอาไปแบบว่าเผื่อปูให้น้องนอนนิ่มๆ แล้วก็จะมีอันนี้ Amazing อันนี้ค่ะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย นี่ มันคืออะไรรู้ไหม มันคือกระบะทรายจ้า กระบะทราย นี่ อันนี้นะคะ คือกระบะทราย กระบะทรายอันนี้จะเป็นแบบกระเป๋าสี่เหลี่ยมมีซิป และข้างในเนี่ยก็จะบุกันน้ำนะคะ เวลาเราใช้อ่ะ เราก็แค่เอาทรายอ่ะใส่เข้าไป อันนี้ อันนี้จะมีร่องรอยของทรายเก่าอยู่ อันนี้สามารถซักได้นะ เอาทรายใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ไปวางในจุดที่น้องจะใช้เท่านั้นเอง แล้วเนื่องจากว่าเวลาเราไปแคมป์อ่ะ ถ้าเราไปหลายที่อ่ะ เราจะมาคอยว่าตักเข้าตักออกมันก็ไม่ได้ใช่ปะ เราอาจจะตักอึน้องไปทิ้งเสร็จแล้วเนี่ย ทรายมันยังดีอยู่ เราก็แค่ปิด นี่แบบนี้นะคะ ปิดจ้า แล้วก็รูดซิปปิดแบบนี้ รูดซิปปิด แล้วก็เขามีหูหิ้ว นี่อันนี้ เราก็หิ้วแบบนี้นะคะ ไปได้เลย พร้อม move ไปอีกหนึ่งลานต่อไป ง่ายๆมากเลยนะคะ อันเนี้ยกระบะทราย แล้วก็ถ้าไม่มีทรายนะคะ เวลาพับเก็บก็ง่ายมาก นี่ดูพับเก็บเห็นปะ มันไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย นี่ ถ้าไม่มีทรายนี่เราก็พับนี่พับเก็บแบบนี้ นี่ แล้วเขาก็จะมีตัวแป๊ก นี่ อ่า นี่เรียบร้อยแล้วกระบะทรายเหลืออันเท่านี้เอง สะดวก อันเนี้ยแนะนำเลยสะดวกมากๆ อีกอันนึงนะคะ ที่คิดว่าควรจะต้องมีก็คือกระเป๋าใส่น้องค่ะ นี่กระเป๋าใส่น้อง เป็นกระเป๋าใส่น้อง อันนี้ก็จะเป็นช่องตารางนะคะ เป็นม่านตะข่าย น้องสามารถที่จะออกมาชมวิวรับลมได้ นี่ปิดเปิดได้นะคะ เอาน้องใส่เข้าไปข้างในแบบนี้ อืม นี่แล้วก็มีสายสะพาย อย่างนี้ กระเป๋าใส่น้องค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเดินไปไหน หรือว่าจะพาน้องลงไปทานข้าวด้วย เป็นร้านอาหารที่เขาอนุญาตให้สัตว์เข้าอะนะคะ เราก็เอาน้องอะใส่กระเป๋าใบนี้ แล้วก็เดินไปพร้อมๆกันได้เลย ไม่ต้องทิ้งน้องไว้ในรถ ซึ่งกระเป๋าเนี่ย ก็ไม่รู้นะ ปูมีน้องสองตัว ปูก็มีกระเป๋าสองใบ อีกใบหนึ่งจะเป็นสีนี้ นี่ปูก็จะมีกระเป๋าสองใบนี่ ให้เขาอยู่คนละตัวเลย แล้วเราก็สะพายซ้ายขวา นี่กระเป๋าใส่น้องนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ที่ปูมีกระเป๋าใส่น้อง เพราะว่าบางทีอ่ะ ปูไปกางเต็นท์ใช่ไหมคะ แล้วบางลานอ่ะ หมาจรมันเยอะ เยอะมากค่ะ ไม่ค่อยไว้ใจที่จะเอาน้องไว้ที่เต็นท์ เพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าหมาจรอ่ะ มันจะมาบุกทำร้ายเต็นท์เราหรือเปล่า หรือยังไง เวลาที่ปูไปอาบน้ำ ปูก็จะพาน้องไปอาบน้ำด้วย ก็คือใส่กระเป๋าอันเนี้ย แล้วก็หิ้วไปสองข้างนะคะ ดองแดงดองแดงไปอาบน้ำด้วยกัน เสร็จก็กลับมาที่เต็นท์ แล้วก็ปล่อยน้องออกมาเดินเล่นที่เต็นท์ เนี่ยค่ะ ปูก็เลยต้องมีกระเป๋าแบบนี้ไปด้วย ที่ปูต้องทำแบบนั้น เพราะว่าปูไปคนเดียวไง ปูก็เป็นห่วง ถ้าเราจะไว้น้องที่เต็นท์ เราก็กลัวใครมาทำร้าย แต่ถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนไปด้วย หรือว่ามีคนเฝ้าเต็นท์ก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่างผลัดกันไป แล้วก็เอาน้องไว้ที่เต็นท์ได้ อย่างนั้นก็ไม่ไม่ผิดอะไรนะ ถุงของเล่นน้อง น้องชอบมากอะ สำหรับแมวปูนะ เนี่ย <laughs> มันก็คือไม้ตกแมวธรรมดานี่แหละ เออ แต่แมวปูชอบเล่นมากเลยเนี่ย ปูก็เลยต้องพกไปด้วย ดัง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  เนี่ย น้องจะเพลิดเพลินมากเวลาเราเล่นไม้ตกแมวกันนะคะ ก่อนนอน ปูก็จะมีไม้ตกแมวไป แล้วก็จะมีปูจะมีอันนี้ไปอีกชุดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายจูงน้องอีกชุดหนึ่งปูเอาไว้สำรอง ซึ่งอันเนี้ยเป็นชุดสำรองนะคะ ส่วนสายจูงชุดจริงเนี่ยปูก็พอดีเก็บไว้ในบ้านไม่ได้เอาออกมา แต่ก็จะมีให้ถุงๆเขาคนละชุดอยู่แล้วนะคะ ใช้เป็นประจำ อันนี้ก็จะเป็นชุดสำรอง เอาไว้เต็นท์ด้วยเผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรขึ้นมา จะได้มีเอาไว้ใช้ และอันนี้นะคะทุกคนปูบอกเลยว่ามันดีมากๆเลยอันนี้ค่ะ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะกรงเหรอกรงพับอะอ่าเอาไว้สำหรับแบบใส่น้องหมาน้องแมว อันนี้มันคือแบบจะพับได้เวลาแยกออกมามันก็จะเป็นประมาณอย่างเงี้ยใหญ่ใหญ่อยู่นะ เออเดี๋ยวปูใช้ให้ดู เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Camp Vlog พาแมวไปเที่ยวเตรียมตัวยังไงบ้างในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดใจ ฝากกดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งช่องให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะในคลิปต่อไป และถ้าอยากให้เรามาพูดคุย Camp Vlog ในเรื่องของอะไรก็สามารถที่จะแนะนำเข้ากันมาได้เลยค่ะ ถ้าเราสามารถที่จะพูดคุยกันได้ หรือว่ามีไอเดียอะไรมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ย เดี๋ยวปูจะทำ Camp Vlog ให้ชมกัน และสุดท้ายท้ายสุดนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้ และอย่าลืมนะคะ ฝากสนับสนุนปูในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ปูมีด้วย Facebook Instagram YouTube GoPuu ค่ะ GoPuu ที่แปลว่าไปกับปูค่ะ
GoPuu is my name, love to travel wide. Just me on my own, feel the world outside. Solo campfires burn, stars above so bright. In the night soft turn, find my peace at night. Alone is not lonely, in the wild I roam. Every path tells a story, solo but never alone. Mountains call my name, rivers guide my way. Every step's the same in the light of day. Whispers in the trees, echoes of the past. Wandering with ease, freedom's here at last.